สวัสดีค่ะ เคที่จากออสเตรเลียนะคะ วันนี้เคที่กับสามีเราไม่ได้ไปทำงานนะคะ แล้วก็อยู่บ้านทั้งวันเลย สามีเคที่แกก็ทำงานอยู่นอกบ้านกำลังจะทำกำแพงบ้านนะคะ ซ่อมแซม เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเคที่ก็ทำงานบ้านแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เคที่จะมาคุยเรื่องน้องพยาบาลนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วให้มันจบนะคะ ก็มีบทสรุปแล้วด้วยนะคะ คือน้องเนี่ย โทรมาหาเคที่ บอกว่าพี่หนูตัดสินใจแล้ว หนูคุยกับแฟนฝรั่งหนูแล้ว ว่าหนูน่ะจะเลิกกันกับเขาเด็ดขาด เพราะว่าถ้าหนูรอต่อไปมันก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น มันมองไม่เห็นอนาคต มองไม่เห็นความชัดเจน คงจะอยู่ในฐานะแฟนแบบนี้ เขาก็คงจะมาหาหนูปีละสองครั้งมาเที่ยวมากินมาอยู่ฟรีๆแบบนี้นะคะ เสียดายว่าหนูรู้ตัวช้าเกินไปก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ แล้วน้องเนี่ยก็เข้าไปดูคอมเมนต์ของคุณปูจากฝรั่งเศส รวมถึงพี่มาดามตีวีซ่าด้วยนะคะ น้องเข้าใจเป็นอย่างดีว่า ผู้ชายแบบนี้ก็คงจะใช้ชีวิตล้านลาเที่ยวสนุกๆไปวันๆ เขาก็คงจะมีเงินที่จะมาเที่ยวแค่ช่วงวันหยุดหรือว่า holiday แค่นั้นนะคะ ก็คงไม่มีอนาคตหรือว่าไม่ได้ ไม่ได้วางแผนไม่ได้ plan อนาคตร่วมกับเรา เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยน้องบอกเขาไม่ได้ใส่ใจเลยนะคะ สองสามปีสี่ปีหลังมาเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ใจเขาไม่ได้ถามเขาไม่ได้แคร์แบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อสัญญาณมันมีมาตลอดนะพี่แต่ว่าหนูอะรักเขาไงแล้วหนูก็ ศรัทธาเชื่อมั่นว่าหนูอะจริงใจกับเขาหนูรักเขามากแล้วหนูก็คิดว่าเขาเนี่ยรักหนูมากเหมือนกันนะคะเราเอาอะไรมามั่นใจขนาดนั้นความรักที่เป็นความรักที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกันเขาอยู่นู่นเยอรมัน น้องอยู่ไทยนะคะแล้วก็ใช่เวลาเราเป็นแฟนกันนะคะเราคบกันเราก็จะวิดีโอคอลหากันคุยกันเห็นหน้าค่าตากันมันเป็นเรื่องปกติของคนคบกันคนเป็นแฟนกันนะคะ ขนาดขนาดคนที่เขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลามาหลายๆปีเขายังเลิกกันเลยนะคะอยู่กันแบบเป็นผัวเป็นเมียแล้วมีลูกมีเต้าแล้วเขายังเลิกกันเลยนะคะอย่างน้องเนี่ย ตอนนี้เป็นแค่สถานะแฟนนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนไหนจะได้เลื่อนสถานะนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้คุยเรื่องของอนาคตนะคะน้องเล่าแบบเล่าหมดเลยนะคะเล่าไปร้องไห้ไปนะคะเคที่ก็แบบอืม เศร้านะคะเศร้าเออนั่นแหละยังบอกน้องก็เลยว่าน้องทำวิดีโอทำ YouTube ไหมบอกไม่พี่หนูไม่อยากทำนะคะหนูไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ยุ่งมากนะทำงานทีนี้นะคะมาพูดถึง มาพูดถึงน้องเขาได้โทรไปหาแฟนฝรั่งของเขาแล้วก็ได้เคลียร์ตกลงกันแล้วนะคะโทรไปเนี่ยน้องก็ตั้งใจนะคะบอกว่าจะเหมือนเหมือนเป็นการทวงเงินนะคะ ว่าน้องได้ซื้อตั๋วให้ได้ค่าใช้จ่ายอะไรทั้งหมดตลอดเวลาสี่ปีมาเนี่ยน้องจะขอเงินคืนแค่บางส่วนนะคะโดยเฉพาะค่าค่าตั๋วเครื่องบินนะคะที่น้องซื้อให้แล้วก็ออกเงินให้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตกลงกันว่ากลับมาถ้าเขามาแล้วเขาก็จะคืนเงินให้อย่างเงี้ยคือมันสี่ปีแล้วทุกครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องเขาก็ไม่กล้าทวงก่อนหน้านี้ทีเนี้ยน้องเขาก็คือคุยกันตกลงกันแล้วว่าเออคือเราเลิกกันนะคะแล้วก็ว่าจะทวงเงิน รู้ไหมคะว่าไอ้แฟนฝรั่งคนนี้เขาบอก น้องว่าไง น้องก็ถามนะคะคือถามกันแล้วก็ทะเลาะกันด้วยทะเลาะกันแล้วก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยคุยกันว่าเราเลิกกันหน้าอะไรเงี้ยเพราะคุณไม่มีอนาคตให้ฉันคุณเหมือนหลอกฉันมาสี่ปีบอกจะทำวีซ่าให้เขาไม่ได้ทำ บอกจะพามาอยู่ต่างประเทศก็ไม่มีวี่แววอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนหลอกกันเสร็จปุ๊บมีอะไรเกิดขึ้นไหมคะ เอ่อ เอ่อเขาบอกเขาบอกน้องว่า แค่ที่กำลังเรียบเรียงนะคะคือมันเยอะมากในเรื่องของน้องแต่ว่าต้องอยากจะจบในในคลิปนี้นะคะคือไอ้แฟนฝรั่งคนนี้เขาบอกน้องว่าผมน้องก็ถามนะคะว่าตกลงคุณยังรักฉันอยู่ไหมเราจะเอายังไงกันในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย เอ่อคำตอบมันมีอยู่แล้วนะคะน้องเขามีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็อยากจะถามไปให้มันเคลียร์กันให้จบไปเลยรู้ไหมคะฝรั่งก็ตอบว่าไงผมไม่ได้รักคุณและผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณมานานมากแล้ว น้องก็แบบช็อกมาก คือคือช็อกมากเลยแล้วก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยคุยกันแล้วก็มีการแบบทะเลาะกันนะคะในโทรศัพท์เนี่ยในการวิดีโอคอลคุยกันทะเลาะกันแล้วก็มีการว่ากันต่อว่ากันหลายอย่างเลยทีเนี้ยพอพอเนี้ยน้องก็ก็พูดถึงเรื่องเงินอ่ะนะคะเรื่องของการทะเลาะกันอะไรเกี่ยวกันน้องเขาอึ้งเขาเสียใจว่าคุณทำกับฉันแบบนี้ก็ต่อว่านะคะต่อว่าต่อขานกันหลายเรื่องเลยคุณมาหลอกฉันแบบนี้ได้ยังไงถ้าคุณไม่รักฉันคุณก็ต้องบอกฉันตรงๆสิอะไรเงี้ยมาหลอกให้ฉันเสียเวลารอเสียเวลาเสียใจเสียความรู้สึกนะคะแล้วก็เสียเงินเสียทองอะไรเงี้ยเสียโอกาสในชีวิตเนี่ยคุณน่าจะบอกฉันน้องเขาคุยไปหลายเรื่องมากเลยนะคะสุดท้าย ไอ้เจ้าฝรั่งเนี่ยมันก็เลยว่า ผมไม่ขอโทษ คือผมไม่ขอโทษเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดเราคบกันเราก็ก็เคยเห็นกันแล้วผมไปหาคุณเราก็ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเหมือนคนเป็นแฟนกันปกติธรรมดาผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ เขายังคิดว่าตัวเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะน้องเขาบอกโอ้โหแบบเสียเสียใจมากพี่หนูเสียใจหนูร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จปุ๊บนะคะคุยกันต่อว่ากันทะเลาะกันทางโทรศัพท์เสร็จแล้วเขาไม่เขาไม่ขอโทษน้องก็บอกก็ไม่เป็นไรคุณไม่ขอโทษก็ไม่เป็นไรสรุปเราจบกันเราเราเลิกกันตั้งแต่วันนี้คุณก็ไม่ต้องมาหาฉันอีกอะไรอย่างนี้คุณก็ไม่ต้องโทรมาฉันก็จะไม่โทรไปหาคุณเหมือนกันคุยกันแบบนี้นะคะทะเลาะกันทางโทรศัพท์อะไรเรียบร้อยน้องก็บอกเอางี้ ฉันจะขอเงินคืนเรื่องของการที่ฉันออกค่าตั๋วเครื่องบินให้คุณไปฉันอยากได้เงินคืนบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยคุณยังไม่ต้องให้ฉันหมดวันนี้ก็ได้หรือว่าเดือนนี้ก็ได้ นะคะทีเนี้ยเขาก็บอกน้องว่าไงรู้ไหมคะไอ้แฟนฝรั่งตัวนี้มันก็มันก็แบบมันแย่มากเลยนะคะ น้องทวงเงินค่าใช้จ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน นะคะกับไอ้เจ้าฝรั่งคนนี้คืนเป็นบางส่วนไม่ต้องหมดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยให้น้องบ้างเพราะว่าน้องก็บอกว่าเขาก็มี เรื่องที่จะต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณบอกฉันว่าให้ฉันซื้อตั๋วให้ก่อนใช่ไหมคะแล้วไอ้ฝรั่งนี่ตอบว่าไงรู้ไหมคะบอกว่า ก็ผมยังไม่มีเงินตอนนี้ ผมยังมีเงินไม่เยอะตอนนี้ แล้วบอกว่าคุณทำไมแบบว่าเหมือนเห็นแก่ตัวเหมือนกับเป็นผู้หญิงหน้าเงิน อยากได้เงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงแบบ แบบผู้หญิงไทยอยากได้เงินอะไรอย่างเงี้ยดูถูกเราเข้าไปอีกนะคะดูถูกน้องกันเข้าไปอีกนะคะฮะ คือแบบมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงมันมันมันสรุปเป็นรูปแบบนี้ได้ยังไงนะคะเคที่ฟังแล้วเคที่ก็อึ้งเหมือนกันเขาบอกน้องว่าคุณมันเป็นผู้หญิงหน้าเงินผู้หญิงไทยอยากได้เงินฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเงินของน้องเขาซึ่งเขาจ่ายไปให้ก่อนนะคะในการใช้จ่ายซื้อตั๋วเครื่องบินค่ารถค่าราค่ากินอยู่ค่าหลับนอนค่าที่พักอะไรอย่างนี้นะคะน้องเขาก็มีสิทธิ์ใช่ไหมคะที่จะทวงนะคะถึงแม้จะไม่ได้หมดภายในเดือนเดียวหรือว่าอะไรแต่ก็คือจะให้น้องเขาคืนบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะนอกจากจะทำท่าจะไม่ให้คืนแล้วยังมาว่าน้องเขาแบบนี้อีกโอ้โหมันเพิ่มความ เสียใจยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะน้องก็แบบโวยวายเสียใจอะไรเสียงดังมากนะคะคือแบบคุยกันอะเสร็จปุ๊บ ไอ้ฝรั่งคนนี้ชิ่งวางสายไปเลยนะคะชิ่งวางสายน้องไปเลยนะคะน้องแบบแบบช็อกมากแบบร้องไห้แบบหนักมากอะไรแบบนี้นะคะก็เลยแบบเออ คือคือสรุปจบมันจบกันมันจบแล้วนะคะมันจบแล้วแล้วก็ เคที่เชื่อเลยว่า นะคะคือน้องก็คงรู้แหละว่าเงินก็คงจะไม่ได้คืนแน่นอนนะคะไม่ได้คืนแน่นอน คือแต่ว่าเคที่แอบสงสัยนิดหนึ่งว่าทำไมมันถึงมันถึงเพิ่งจะมา พูดกับน้องสาวเอ่อตอนนี้ว่ามันไม่มีความรู้สึกอะไรแล้วมันหมดรักแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรมานานแล้วทำไมมันไม่บอกก่อน ทำไมมันถึงจะต้องมาบอกให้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 ผู้หญิงเนี่ยเราเป็นคนพูดก่อนนะคะว่าเออตกลงจะเอายังไงกันกับความสัมพันธ์แบบนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะไม่ดีอยู่ไปก็เสียใจไปน้อยใจไปอะไรอย่างนี้นะคะผู้หญิงต้องเอ่ยปากพูดก่อนนะคะไอ้ฝรั่งคนนี้มันก็แบบไม่มีความรับผิดชอบต่อความรู้สึกเลยเหมือนมันล้อเล่นกับความรู้สึกแล้วก็ขายฝันให้กับน้องสาวนี่ไปวันๆนะคะคือแบบมันแย่ตรงที่ว่ารอมานานถึงสี่ปี แทนที่เราจะมีโอกาสไปเจอคนที่ดีคนที่ใช่คนที่เราชอบมีโอกาสได้คุยกับคนนั้นคนนี้นะคะมีเพื่อนเยอะแยะมากมายแต่เราต้องมาติดแหงกอยู่กับไอ้คำว่าแฟนกับไอ้ไอ้ฝรั่งคนนี้นะคะมันก็เป็นอะไรที่ทำให้ เอ่อ ชีวิตนี่เสียโอกาสมากนะคะชีวิตเสียโอกาสมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะแล้วก็เชื่อเชื่อแน่เลยว่าน้องต้องจะผ่านพ้นเรื่องแบบนี้เรื่องราวประสบการณ์ร้ายๆแบบนี้ไปได้แน่นอนนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะมีอาชีพที่มันมั่นคงแล้วหน้าตาน้องเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่อายุก็ยังน้อยยังคงต้องเจอต้องเจอต้องเจ็บอีกเยอะนะคะพี่พี่เชื่อเลยแบบนั้นนะคะแล้วก็ไป ไปดูคอมเมนต์ที่ที่เข้าไปอ่านนะคะคุณปูทางฝรั่งเศสบอกว่าจะไปเอาอะไรกับผู้ชายที่ไม่มีอนาคตไม่มีความก้าวหน้า นะคะอยู่กันมาคบกันมาถึงสี่ปี จะทำอะไรก็ไม่ทำคงใช้ชีวิตสนุกๆแบบนี้ไปวันๆคุณปูเขาเขาพูดถูกเลยนะก็เคที่เองก็คิดแบบนั้นนะคะแต่ว่าก็ไม่กล้าตัดสินใจบอกน้องไปนะคะที่สุดแล้วน้องก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะแล้วก็พี่มาดามเตก็เหมือนกันบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายคนไหนมาพูดเรื่องเงินนะคะพี่แกก็จะ move on แล้วก็จะ say goodbye ตั้งแต่ตอนแรกเลยเพราะว่านะคะอย่างที่บอกเป็นมันเป็นสัญญาณมาตลอด ว่าถ้าเขารักเราจริงเขาแคร์เราจริงเขาอยากจะเดินทางเดินเดินเดินเขาเรียกว่าเดินเดินทางไปพร้อมกับเราเขาอยากจะมีชีวิต ไปกับเราอยากจะอยู่ด้วยกันจริงๆและเขารักเราจริงๆเนี่ยนะคะคือมันไม่ต้องรอนานถึงสี่ปีไหมคะ นะคะนี่คือสัญญาณเตือนตั้งแต่ครั้งแรกๆแล้วนะคะใช่ สองสาม เดือนแรกอาจจะเป็นช่วงของโปรโมชั่นช่วงของ passion นะคะแต่ว่าตอนนี้ passion มันมันหมดไปนานแล้วนะคะทีนี้ผู้หญิงเราเนี่ยก็จะเข้าข้างตัวเองนะคะจริงๆก็จะเข้าข้างตัวเองว่าเออเขายังรักเราอยู่เขายังคุยกับเราทุกวันแล้วก็ให้เราเห็นที่ทำงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเราเคยพาเขาไปแนะนำให้รู้จักกับครอบครัวกับเพื่อนแล้วอะไรก็ตามทีแต่ไม่ได้หมายความว่า เขาจะรักเรานะคะคือเขาก็แค่มา มาเที่ยวกับเรา มากินอยู่กับเราแค่นั้นเองโดยที่เขาไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเลยนะคะแล้วเขาก็ยังมีเงินเหลือด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ เคที่ฟังเรื่องน้องแล้วพี่ก็บอกโหเศร้าเรื่องแบบนี้เคที่เจอมาเยอะมากเลยนะคะมีเรื่องเยอะมากที่จะเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะคะนี่น้องสี่ปีใช่ไหมคะสี่ปีก็ถือว่าถามว่าสายไหมน้องก็จะได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้ได้บทเรียนชีวิตว่าครั้งต่อไปเราควรจะนะคะเราควรจะใช้ชีวิตกันแบบไหนถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกเราก็จะเป็นจะเป็นครูแล้วแหละว่าเออเราเคยผ่านเหตุการณ์มานี้มันก็จะเป็น อะไรที่เตือนสติเราให้เราคิดมากๆนะคะเวลาที่เราจะคบใครนานๆแบบนี้นะคะแล้วก็ ความเชื่อด้วยนะคะอย่าเข้าข้างตัวเอง อย่าหลงตัวเองว่าเขารักเราเรารักเขามากเขาต้องรักเรามากมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปทุกคู่นะคะนะคะอย่างที่บอกไปถ้าเขารักเราจริงรักเรามากพอเนี่ยเขาต้องอยากอยู่กับเราไม่มีใครอยากมี relationship แบบ long distance ใช่ไหมคะไม่มีใครอยากเป็นแบบนั้นเขาก็จะพาเราไปอยู่ด้วยนะคะณวันนี้ทีเนี้ยเคที่ว่า ฝากถึงทุกคนเลยนะคะฝากถึงทุกคนสายฝอเนาะรวมถึงไม่สายฝอก็ตามทีนะคะจะเป็นผู้ชายไทยผู้ชายต่างต่างชาติก็ตามทีเราจะต้องมีบทเรียนชีวิตเนาะเราจะต้องคิดให้มากๆนะคะและ และที่สำคัญคือเคที่คิดว่าประสบการณ์มันจะเป็นครูสอนเรานะคะเวลาเรารักใครเพื่อ next station คนต่อไปนะคะเราก็จะต้องเอ่อ มี การระวังตัว นะคะมีการระวังตัวแล้วก็ ประสบการณ์มันมันมันสอนเราแล้วมีการระวังตัว นะคะแล้วก็จะได้ไม่เผลอใจไปมาก และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะเราต้องมีการตั้งรับ มีการตั้งรับแล้วก็มีการเผื่อใจไว้ด้วยนะคะจริงๆแล้ว ทุ่มเทไปมากๆเราเนี่ยเหมือนเริ่มจากร้อยเลยนะคะผู้หญิงความรักเนี่ยชอบรักเริ่มจากร้อยเลยนะคะแต่ผู้ชายเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบเรานะคะเพราะว่า ด้วยด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็เขาก็ต่างกับเราอยู่แล้วนะคะทีเนี้ยเรารักแบบไม่เผื่อเลือกเลยนะคะเรารักแบบทุ่มเทร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่ไม่ไม่เผื่อไว้ให้ใครเลยแบบนี้มันมันก็ไม่โอเคนะคะฉะนั้นเราต้องรู้จักการเผื่อใจไว้บ้างก็ดีนะคะครั้งต่อไปนะคะคนต่อไปก็ก็ต้อง คิดนะคะถึงเรื่องราวที่มันผ่านมาว่าเรามีประสบการณ์แล้วมีภูมิคุ้มกันแล้วนะนะคะเราก็จะต้องเจอคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะที่ควรแน่นอนน้องนะคะจะต้องเจออะไรอีกเยอะแล้วพี่ก็เชื่อว่านะคะน้องพยาบาลเนี่ยก็คงจะต้อง เจอคนอีกหลากหลายนะคะชีวิตยังต้องมีเรื่องราวอีกมากมายที่ผ่านเข้ามานะคะก็แล้วพี่ก็เชื่อว่าน้องจะเจอคนดียังไง เคที่ขอบคุณสำหรับพี่มาดามตีวีซ่าแล้วก็คุณปู่จากทางฝรั่งเศสที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ แล้วก็ขอบคุณไปยังพี่สาวเคที่ด้วยก็คือยายบนคนโคราชนะคะก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะ รวมถึง เคที่จะพูดถึงเรื่องเรื่องพี่สาวเคที่นิดหนึ่งท้ายๆคลิปนะคะว่าอย่างเรื่องของพี่สาวเคที่ยายบนคนโคราชเนี่ยถ้าใครติดตามนะคะ แกก็จะผ่านในเรื่องร้ายๆนะคะมาค่อนข้างเยอะในชีวิตมาจนถึงกลางๆชีวิตคนเนี่ยนะคะฉะนั้นเนี่ย สี่ปีของน้องนะคะพยาบาลเนี่ยก็ถือถือว่าเยอะไหมเยอะกว่า พี่สาวเคที่และยายบนนะคะแต่ว่ามันก็จะจบคล้ายๆกันเนาะนะคะคือ ผู้ชายไม่ได้บอกผู้หญิงเป็นคนถามก่อนนู่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของพี่สาวเคที่ก็เหมือนกันของยายบนนะคะแกก็นะคะยิบเย็บนิดนึงเนาะ แกก็คบกับแฟนฝรั่งมาสามปีนี่ก็ไม่ใช่ฝรั่งสามีคนแรกนะคะคบมาสามปีแล้วก็มีตกลงกันตอนแรกก็จะอยู่ดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่าท้ายที่สุดก็มาเลิกกันในสามปีก็ไปมาหาสู่กันเหมือนกับเคสของน้องพยาบาลนี่แหละแต่ว่าของน้องสี่ปีเนาะ ไปมาหาสู่กัน นะคะแต่ของยายบนเนี่ยแกใช้ชีวิตเหมือน สามีภรรยากันแล้วนะคะสรุปพอกลับมาไทย นะคะตาคนนี้จาก สวีเดนนะคะก็แอบไปแชทคุยกับผู้หญิงคนอื่นซึ่งมันทำไม่ถูกต้องมันเป็นการนอกใจนะคะมันเป็นแล้วก็ไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะคะยายบนแกก็รู้มาจากเพื่อนด้วยว่า ตาคนนี้ไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นส่วนเรื่องของน้องสาวพยาบาลนะคะเราไม่รู้หรอกว่าเขาไปคุยกับใครบ้าง นะคะก็ถึงโพล่งออกมาว่าผมไม่ได้รู้สึกอะไรผมไม่ได้รักคุณผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณมานานแล้วนะคะคือมันจะมีเรื่องราวที่คล้ายๆกันแบบนี้นะคะ ก็ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเคที่ก็เรียบเรียงเนี่ย เออจะเรียบเรียงยังไงให้มันดูสละสลวยนะคะเคที่ก็เป็นคน พูดพูดเร็วนะคะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะนะคะก็พยายามเข้าใจนิดนึงก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเหมือนกับไม่ได้ทำคลิปมานานนะคะก็ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องพยาบาลแล้วก็รวมถึงพี่สาวเคที่ก็คือยายบุญคนโคราชตอนนี้แกก็แบบ เที่ยวล้านลานะคะทำตาสองชั้น นะคะแล้วก็คุยกับ เขาเรียกว่าเพื่อนที่รู้ใจคนใหม่แต่เห็นท่าอยู่นะคะเคที่เข้าไปดูคลิปเห็นท่าว่าจะนะคะมีอาจจะมีปัญหากันนิดนิดนึงคนคุยกันอย่างนี้แหละค่ะมันไกลกันนะคะก็อาจจะมีปัญหากันบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเคที่ก็ส่งกำลังใจให้น้องพยาบาลเคที่กลับมานะคะเป็นสองเรื่องเนาะ มี คนที่ดีคนที่ใช่เจอเจอคนที่เรา เขาเรียกว่า ชอบคนที่ใช่สำหรับเราในเร็วๆวันนี้ส่วนพี่สาวเคที่ยายบนคนโคราชก็ขอให้พี่สาวเขาเจอแต่เรื่องดีๆเจอแต่คนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังเดี๋ยวยังไงมีเรื่องอะไร เขาเรียกว่าเรื่องของประสบการณ์ต่างๆมาเล่าให้ฟังมาแชร์ให้ฟังเคที่ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเคที่เจอมาเยอะเลยนะคะเจอมาเยอะมากมีเรื่องจะเล่าแต่ขอเรียบเรียงเป็นคำพูดก่อนเนาะบางทีก็พูด ไม่ได้สละสลวยนะคะเอาล่ะขอบคุณคลิปนี้เคที่จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะขอบคุณมากๆมาเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเคที่ด้วยนะคะไปแล้วค่ะ